มันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับ
เจินเจินบุญสูงเนินเจ้าของบทเพลงที่ชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันดีก็คือฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ให้ความสำคัญ ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้าใจกันบ้างมีทุกข์มีสุข
ต้องสู้ถึงจะชนะ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่นาน
เป็นนักร้องที่มากความสามารถคนหนึ่งของเมืองไทยสามารถขับร้องเพลงได้ถึงเจ็ดภาษา
วันเมาโซ
คือไทยจีน
เซ
ญี่ปุ่นอังกฤษเกาหลี
ที่ไร้วิญญาณ
มาเล และสิงคโปร์
ไลกา
ทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นลูกครึ่งแต่อย่างใด
ชีวิต คลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้ง
ครับคุณผู้ชมครับต้องสู้จึงจะชนะนะครับวางแผงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วมาแล้วนะครับบทเพลงนี้ยังอยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับและชีวิตของคนที่ร้องเพลงนี้นั้นก็ผ่านช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจนอยู่ในช่วงที่ตกต่ำนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมาฟังชีวิตกันว่ามันต้องสู้อย่างไรบ้างจึงจะชนะนะครับคุยกับพี่เจนเจนนะครับพี่เจนเจนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับเพลงนี้
สุดๆค่ะ
อืม
เมื่อตอนนั้นเนี่ยทุกที่ต้องเปิดไปฟังไปกินข้าวไป
ใช่
โห
ร้านเพลงที่ไหนสุดๆ
เกิดทันเหรอ
ทันค่ะยังร้องได้จนทุกวันนี้
ทันครับ
นี่
ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้นี่พี่เจนเจนเอาซาลาเปาร้านที่พี่เจนเจนขายอยู่ด้วย
ใช่ค่ะเกี๊ยวกุ้งด้วยค่ะ
เกี๊ยวกุ้งด้วยน่าทาน
ค่ะ
อืม
มากไม่รู้จะมีสมาธิคุยหรือเปล่า
อืม หอมมากนะคะ
แต่ว่าเราไปถามตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กก่อนเลยพี่เจนเจนเนี่ยก็ต่อสู้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ค่ะ คือชีวิตวัยเด็กนี่ลำบากมากเพราะว่าที่ครอบครัวยากจน
ค่ะ
ค่ะบ้านที่อยู่สมัยเป็นเด็กคือมีมีฝาแค่สามฝาไม่มีประตูนะ
โอ้ค่ะ
เป็นหลังคามุงจากเวลาฝนตกนี่ก็เปียกหมดเลย
ค่ะ
ที่ลำบากสุดๆคือเลยปีหนึ่งมีบางปีที่จะต้องไปหากินตามกองขยะ
โอ
นั่น้คือลำบากสุด
ค่ะ
อืมนี่คือสะท้อน
ๆแล้วมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งได้เข้ามาอยู่ในเมืองมาอยู่ในค่ายทหารคุณพ่อเป็นทหาร
อืม
ครับ
ค่ะ
ชีวิตก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนกระทั่งได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะอืม
อืมได้เรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
อืม
ตอนนั้นได้ออกอัลบั้มหรือยังนะครับ
ยังค่ะก็คือเทียบที่บ้านบอกว่าต้องหาเงินเรียนเองแล้วนะเพราะว่าน้องต้องเรียนอีกหลายคน
ค่ะ
ก็เลยไปสมัครร้องเพลง
อื
ครับ
ค่ะ
ม
เพลงแรกที่สมัครร้องก็คือทำไมจึงทำกับฉันได้ของดาวใจไพจิตรนะคะ
โอ
อื
อ่านะคะ
้ค่ะ
ม
เพลงนั้นกำลังดังสมัยโน้น
ค่ะพลัง
ครับ
ค่ะ
เสียงแบบ surround เลยนะเพลงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น
เออ
อ่า
ช่วงเวลาที่เริ่มเข้าสู่การร้องเพลงแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเข้าสู่วงการร้องเพลงแบบจริงๆจังๆจนได้ออกอัลบั้มยังไงคะพี่
ครับ
ก็คือประกวดสยามกลการปี
เจนเจน
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเดียวกับคุณเบิร์ดธงชัย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ได้ตำแหน่งนักร้องดีเด่นใช่ไหมคะสยามกลการก็ให้เซ็นสัญญาสองปีแล้วต้องลงมาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
สยามกลการป้อนงานให้เยอะมากทั้งงานโชว์ตัวงานอีเวนต์แล้วก็งานตามโรงแรม
ค่ะ
ก็มี นักแต่งเพลงมาเห็นแววว่าเออน่าจะมาทำเพลงนะคะจนกระทั่งเรื่อยมาคือทำมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ออกจำหน่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำแก้ทำแก้ทำแก้จนกระทั่งสุดท้าย คุณวิสารลาวแก้วหนูนะคะ
ค่ะ
เจ้าของบริษัทเลปโซ
ครับ
แล้วก็คุณพรพจน์อันธนัยซึ่งเป็นนักแต่งเพลงที่แต่งให้พี่ทั้งหมดสี่ชุดเนี่ย ต้องการนักร้องคนหนึ่งซึ่งจะมาเปิดตัวของบริษัทเป็นคนแรกของบริษัท
ค่ะ
ก็ไปตะเวนหา ไปเจอพี่ร้องเพลงอยู่ที่โรงแรมมิโดสะพานควาย
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นกำลังร้องเพลงจีนชื่อเพลงเหมยหัว
อืม
คุณวิสารที่เป็นเจ้าของบริษัทประทับใจมาก
อืม
ค่ะ
บอกอุ๊ยคนนี้โอเคเลยนะก็เลยเรียกเรามาคุยก็ถามว่าถ้าเกิดจะทำอัลบั้มให้ชุดหนึ่งเอาไหม
ครับ
ถ้าเป็นหนูเอาไหม
เอาสิคะ
อยู่ๆมีคนมาบอกว่าจะทำอัลบั้มชุดหนึ่งเออเอาก็
คว้าหมับทันที เอ
<laughs>
รับ
อ
ค่ะ
เลยค่ะแล้วก็อาจารย์พรพจน์ก็เลยเรียกไปคุยส่วนตัวสามวันสามคืน
ค่ะ
ครับ
ถามประวัติตั้งแต่เล็กจนโตว่า
อืม
มีชีวิตเป็นมายังไงความรักเป็นมายังไงชีวิตผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ
และการมาเป็นอัลบั้มชุดแรกชุดฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ต้อง
อืม
อืม
สู้จึงจะชนะเพลงอัลบั้มชุดนี้สิบเพลงเนี่ยเป็นชีวิตของพี่ทั้งหมด
ครับโด่งดังมาก
ค่ะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยชีวิตช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุด สองเพลงนี้โอ้โหไต่ชาร์ตติดอันดับมากๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
โอ้โหก็คือ ตอนตอนที่ทำมาใหม่ๆเนี่ยบริษัทก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ใช่ไหมคะก็คิดว่าเออก็เป็นการเปิดตัวบริษัทเฉยๆแต่ปรากฏว่ามันดังไปหมดเลยคือเด็กเล็กเด็กน้อยร้องได้ตามได้หมดเพราะเพลงเพลงมันง่ายๆเพลงมันสั้นๆง่ายๆมันไม่ยาก
ค่ะ
ทีนี้พอพอมันดังเนี่ยชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ตัวเราไม่เปลี่ยนตัวเรายังเหมือนเดิมคือเราเรามาจากไหนเรารู้เรารู้ฐานะเราดีแต่ว่ามันเริ่มเปลี่ยนคือ เวลาไปไหนเนี่ยมันก็จะมีคนมาห้อมล้อมมารุมใช่ไหมคะไปสัมภาษณ์สถานีสถานีวิทยุสถานีทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
คนก็จะมารุมเต็มไปหมด
อืม
ความส่วนตัวมันก็ลดน้อยถอยลง
ค่ะ
ค่ะ
อืมที่เปลี่ยนไปคือความ
อืม
ก็เงินก็มีเงินมากขึ้นอ่ะ
เป็นส่วนตัว
อืม
นี่พอตอนมีเงินมากขึ้นเนี่ย เอ่อ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาเร็วเกินไป
ค่ะ
นะชีวิตมันค่อนข้างจะตั้งตัวไม่ค่อยติด
ครับ
อืม
อือก็คือ พอมีเงินมากเพื่อนฝูงก็มากขึ้น
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็มามากขึ้น
อืม
เราเป็นคนที่ใจดี
ค่ะ
เราก็จะช่วยทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเขาช่วยหมด
ค่ะ
ค่ะ
อืมนี่นะครับ
อืมได้อย่างเสียอย่างเนาะ
ได้อย่างเสียอย่าง
ต้องแลกกันอืม
ก็เป็นชีวิตในช่วงที่
แต่เป็นความสุขนะที่ได้ช่วยค่ะ
ค่ะ
อืม ก็ก็เรียกว่ามีด้านดีมากกว่าด้านลบแหละ
ค่ะ
ช่วงที่มีความสุขนะครับตอนนั้น
ค่ะดีดีมากเลยดี
อืม
หลังหลังจากนั้นเนี่ยเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
มากเลย หลังจากนั้นเนี่ยที่ไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่าเพื่อนที่อยู่อเมริกาเพื่อนสนิทกันเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
ก็โทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยนะมีมีคนไทยคนหนึ่งเขาอยากจะเปิดร้านอาหารที่โน่นแต่เขาเงินไม่พอเขาอยากได้หุ้นส่วน
ค่ะ อืม
เขาก็ถามเพื่อนก็ถามว่าเอ้ยแกอยากได้ไหม ก็เราเออก็ดีนี่นะมีธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ อืม
คือก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านตัดเสื้อที่บ้านแล้วเจ๊ง
อืม
ค่ะ
ถามก่อนนิดนึงตอนนั้นเนี่ยรุ่งเรืองมากนะครับที่อยู่ที่นี่ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำไมคิดยังไงครับตอนนั้นนะเอาถึงไปอะครับ
ไม่ได้คิดจะไปเลย
ค่ะ
ก็คือโอนเงินไปเพื่อไปสร้างร้านอาหารที่โน่น
ค่ะ
อืม
พอร้านเปิดได้เดือนหนึ่งเพื่อนก็โทรมาบอกว่าเออลงมาดูหน่อยสิมาช่วยกันว่าจะแก้ไขตรงไหน
ค่ะ
เราก็ลงไปกะว่าจะอยู่เดือนหนึ่ง
ครับ
ก็พาแฟนไปด้วยแฟนตอนนั้นนะคะคนปัจจุบันตอนนั้นก็พาแฟนไปด้วยแล้วปรากฏว่าไปถึงปุ๊บได้อาทิตย์เดียว
ค่ะ
ร้านถูกล็อกประตูแล้วก็มีป้าย
ค่ะ
take over เรียบร้อย
อ้าว
ก็คือหุ้นส่วนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยขายร้านหอบเงินหนีไปแล้ว
อืม
โอ
อืมโดน้โกง
อืม โดนโกงหมดเลยเงิน
อืม
อืม
ก้อนใหญ่ที่เราเก็บไว้ว่าจะมาลงทุนทำธุรกิจนี้ฮะมันหมดไปตรงนั้นก็เลยคิดว่าในเมื่อเสียตรงนี้แล้วเนี่ยอยู่ร้องเพลงสักสักเดือนแล้วค่อยกลับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็กะอีกเดือนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ก็โทรไปหาคนจัดคิวเดินสายที่อเมริกาว่าเนี่ยตัวเราอยู่ตรงนี้แล้วนะสนใจอยากจะจัดคิวเดินสายไหมเขาบอกโอเคเลยเพราะว่าเราเพิ่งไป
ค่ะ
ยังใหม่อยู่ไงเขาก็ชอบก็จัดเดินสายเลยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาสิบสี่ปีค่ะ
โอ้โหจากเดินไปดูธุรกิจ
โอ้โห
อืม
เฉยๆอืม
ไม่คิดจะไปอยู่เลยแล้วก็จะกลับตลอดซื้อตั๋วเครื่องบินทุก
ค่ะ
น่าจะทุกหกเดือนซื้อแล้วก็เปลี่ยนบางทีก็ต้องทิ้งบางทีก็ต้องเปลี่ยนอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กลับมีเหตุให้ไม่
ค่ะ อืม
อืม
ต้องไม่ได้กลับตลอด
แต่ฟังดูถ้าเกิดเดินสายมากขนาดนี้ก็น่าจะได้สะสมเงินทองได้พอสมควรแต่ว่า
ค่ะ
ก็
ทำไม
คือเนื่องจากว่าเราร้องเพลงได้แค่วันเดียวคือวันเสาร์
ครับ
ค่ะ
คนไทยที่โน่นเนี่ยเขาจะทำงานส่วนใหญ่ร้านอาหารไทย
ค่ะ
และร้านจะหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อืม
คืนวันเสาร์เป็นคืนที่เขาจะหยุดแล้วก็มารวมตัวแฮงกัน
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราเลยมีงานได้อาทิตย์ละหนึ่งวัน
ค่ะ
เท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา สิบสี่ ปีที่เราก็มีความสุขแล้วก็โอเคได้เงินได้ทองมาแต่สุดท้ายเนี่ยเห็นว่ามันต้องหมดไปเพราะว่ามีโรคมันเข้ามาอืมค่ะ
รักษาตัวใช่ค่ะคือปีสุดท้ายก่อนที่จะกลับ ก็ เป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้โดยตรงอยู่แล้วแล้วก็แพ้ควันทุกชนิดควันบุหรี่ควันสโมกทั้งหลายแหล่นี่คือแพ้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปช่วยเพื่อนร้องเพลงในคาสิโนที่ชิคาโก
ค่ะโอ้โ
ค่ะในคาสิโน
อืม
ห
ที่ควันบุหรี่เยอะมาก
ค่ะ
สามวันติดกันแล้วนักร้องเวลาร้องเพลงเนี่ยมันจะต้องสูดลมเข้าไปมากกว่าปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะสูดควันบุหรี่เข้าไปเยอะ ไอติดต่อกันเจ็ดวันแบบ non stop
อืม ค่ะ
ไออย่างรุนแรงแบบ non stop วันที่แปดหยุดไอแต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาเลยคือหยุดทั้งเสียงไอหยุดทั้งเสียงพูด
โอ้โห ค่ะ
พูดไม่ได้เป็นเวลาพูดไม่ได้จริงๆคือสามเดือน
โอ้โห
เดือนที่สี่เริ่มพูดได้นิดหน่อยแต่ว่าเป็นประโยคเว้นประโยค
ค่ะ
พอพูดได้ประโยคนึงแล้วก็หยุดไปแล้วก็มาขึ้นอีกประโยคนึงแล้วเสียงคือแตกมาก
อืม
แตกเป็น คือคิดว่าอาชีพร้องเพลงเราเนี้ยหมดละ
ค่ะก็คือสามสี่เดือนนั้นไม่ได้
คงร้องไม่ได้ละ
อืม
ไปร้องเพลงเลยอืม
สรุปคือรักษาทั้งหมดหนึ่งปีเต็ม
ค่ะ
โอ้โห
ไม่หาย
ค่ะ
ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายการรักษาเยอะ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่คือเงินที่เราเก็บไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยหมดไปค่าใช้จ่าย
หมด
สิบสี่
ค่ารักษาตัว
ไปอีกแล้ว
ปีค่ะอืมอืม
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
หลังจากโดนโกงมารอบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
โอ้เนี่ยนะครับ
อืม
ชีวิต
ชีวิตนี่ต้องสู้จริงๆนะครับจนถึงวันนี้พี่เจนเจนมีธุรกิจขายซาลาเปาอย่างที่เห็นตรงนี้ด้วยอยู่
ค่ะ อืม
ซาลาเปาเกี๊ยวกุ้งร้านอยู่ซอยโชคชัยร่วมมิตรถนนวิภาวดีสิบหกค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ ครับ
ค่ะ
ตรงเข้าไปสิบหกทับยี่สิบห้าอยู่ตรงนั้นเลย
อืมร้านนี้ขนาดใหญ่แค่ไหนยังไงบ้างครับ
ไม่ใหญ่ค่ะเป็นตึกแถวห้องเดียว
แป๊บ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมผมมีภาพให้ดูนิดนึงนะครับอ่านี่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  ให้พี่เจนเจนเล่าไปด้วยนี่
นี่
เป็นธุรกิจในครอบครัวค่ะเราช่วยกันทำคุณนิตยาบุญสูงเนินน้องสาวก็ช่วยกันด้วย
คือ ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่นะครับเป็นร้านเล็กๆนะ
ร้านเล็กๆค่ะแต่มีความสุข
เออ
รับรองว่าอร่อยใช่ไหมคะพี่เจนเจิน
อร่อยมาก
นี
ถ้าทานแล้วไม่อร่อยนะคะยินดีให้มายืนด่าหน้าร้านเลย
่
อื
<laughs>
แล้วจะร้องเพลงตอบแทนให้หนึ่ง
ม
อ่า
เพลง
เออนอกจากมีร้านซาลาเปาแล้วก็ยังร้องเพลงอยู่ด้วย
ค่ะ อืม
ร้องเพลงอยู่ด้วยที่ห้องอาหารขนาบน้ำเชิงสะพานสังฮีค่ะ
ครับพี่
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เจนถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับจากจุดตั้งแต่ก่อนมาเป็นนักร้องแล้วขึ้นไปจุดสูงสุดให้เต็มสิบ
ค่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตพี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับศูนย์ถึงสิบ
เอ่อ จะว่าศูนย์มันก็ไม่ใช่คืออาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า
แค่ ศูนย์จุดห้า ก็พอ
อืม
อืมก็คือ
จุดห้านี่คือ
มันมันมันกำลังจะเริ่มต้นได้หน่อยหนึ่งคือธุรกิจ
อืม
นะคะได้หน่อย
อืม
นี่นะครับ
หนึ่งค่ะ
ครับผมอ้าววันนี้
ค่ะ
ขอบคุณพี่เจนมากๆนะครับที่มาเล่าสะท้อนชีวิตให้ฟังเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็คิดถึงนะครับแต่ว่าแน่นอนคิดถึงชีวิตก็ต้องคิดถึงเสียงเพลงด้วยรบกวน
ถูกต้อง
ค่ะ
พี่เจนร้องเพลงให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้เอาเอาเพลงไหนดีครับ
เอาเอาเพลงอะไรดีอะ
ค่ะ
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะคือเป็นเพลงที่เอ่อ
อ่า
ให้ให้ให้คนอื่นได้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 รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
เมื่อประสบปัญหาก็ต้องแก้ไขอย่าท้ออย่าทิ้งนะคะสู้มัน
ครับ
ชีวิต ก็เป็นอย่างนี้ จะดีใจเสียใจ ไปทำไม สิ่งทั้งหลาย ก็คลายความฝัน ตื่นขึ้นมา ก็พลันหายไป ดังของที่ขอยืมมาในไม่ช้า ต้องคืนเขาไป
ดังของที่ขอยืมมา ในไม่ช้า ต้องคืนเขาไป
ชีวิต ที่ผ่านมา เหมือนภาพลวงตากลางทะเลทราย สักวันต้องไปสู่จุดสลายทำไมจะต้องไปผูกพัน ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากคลายความผูกพัน
ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากคลายความผูกพัน
คลายความผูกพัน
คลายความผูกพัน